To you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
ของขวัญหารกันนะคะทุกคน นี่วันเกิดคุณครูนะคะ
Blomster for alle sammen i klasserom.
Men vi må jo synge sangen på norsk også.
Ja. Kan du begynne?
En,
Ja.
to, tre. Hurra for deg som fyller ditt år, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Bukke, nikke, neie, snu oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og skritt. Ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer!
เกิดคุณครูนะคะ วันนี้เพื่อนๆร่วมยินแสดงความยินดีนะคะ น้องจีนะคะก็เป็นคนทำเค้กมานะคะ
Ja, på fredag. Sist fredag var det.
Ja.
เค้กสวยมากเลยนะบอกก่อน
Paparazzi. 5 minuti paparazzi. International paparazzi. 5 minuti.
ครูเปิดของขวัญนะคะ เค้กสวยมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้
Ja,
Kjekk.
Var det smykkeskrin?
Kjempefin.
Å, kjekt.
Tusen takk. Det er toalettveska eller veska eller
Det er til smykke kan du kan legge, ja. Til smykke, ja. Ja. Ja.
Miske.
Ja.
Ja. Var veldig
Nei, til smykke, til makeup.
Ja,
Til makeup, ja.
Ja.
Til makeup, ja.
Ja.
Sminke, sminke, ja.
Sminke.
Ja. Ну чего? Ну ja.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน โอ้ เค้กมี 3 อันเลยนะคะ อยู่ไอ้อ้วน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอากาศข้างนอกกันแดดดีมากเลยค่ะทุกคน ไปกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ งานวันเกิดคุณครูเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะบ่าย 2แล้ว ตี๋มายก็ จะกลับบ้านนะคะ ก่อนจะกลับเดี๋ยวแวะ ไปดูร้านไทยนิดๆนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างวันนี้ บ่ซื้อดอกพี่น้องซื้อแต่ข้าวเหนียวเบิดนะคะ หอบไปทีละถุงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเอาถุงใหญ่ไปบ่ได้ ข้าวเหนียว5 โลนะคะ ประมาณนี้มัน อากาศก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ บ้านเมืองครึ้มมาแล้วนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นนี้เขาจะ ว่าฝนจะตกนิดๆนะคะ ทุกคนเบิ่งค่ะทุกคนไปค่ะ ไปดูของกัน ตี๋มายมีเวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีนะคะเนาะทุกคน นี่นะคะ เห็นบ่สุดสักเป็นไม้ ไปค่ะ ไปดูกัน อันนี้ก็ มีคนจองหมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่ร้านไทยแกนะคะ นี่มาได้เลยนะคะ นี่ของเยอะแยะมากเลยทุกคน นี่นะคะ เหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะ โอ้ มีเม็ดอันนี้ด้วย นี่ใครถามหาคนไทยนะคะ มาซื้อได้เลยนี่ นี่ กินให้ปากเปื่อยไปเลย นี่นะคะทุกคน นี่เถ้าแก่นะคะ พี่ไก่นะคะเถ้าแก่ <laughs> ขายดีนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็เถ้าแก่ อันนี้เป็นแฟนของเถ้าแก่นะคะ ของพี่ไก่ แก่ นี่นะคะ ของเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ผักเผือกลงมาเยอะเลย ผู้ใดยังบ่มามาเด้อพี่น้องมาซื้อผักนะคะผู้ใด หัวไชเท้าบักใหญ่เลยค่ะ ผักบุ้งก็มีคะน้าก็มีหนวดของดองก็มีของหวานก็มี มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมีหมดทุกอย่างนะคะทุกคน คุณอ่ะ อุ้ย ผู้ใดว่าดอกกระเจียวบ่มีนี่เด้อนี่พี่น้องเนี่ย เนี่ย อันนี้คือดอกกระเจียวเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่มามามา วันนี้ก็เป็นผักรวมอันนี้เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งเอาไปผัดก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราเลยนี่นะคะ นี่มีหลายอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ มะม่วงสุกก็มีนะคะนี่ ตูดไก่ก็มีนะคะ นี่เห็นไหม เถ้าแก่นะคะทุกคน ร้านใหญ่มาก นี่เลยค่ะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง ขนมข้าวต้มนะ ดอกกระเจียว พวกผัก พวกดอกกระเจี๊ยบสดนะคะทุกคน ถั่วลันเตานะคะ มีนะคะ <coughs> อาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวซื้อถั่วลันเตาเนี่ยเอาไปผัดนะคะ ถั่วลันเตา แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็คะน้าเอาไปรวมกันเป็นผัดรวมมิตรพี่น้อง อร่อยนะคะทุกคน หรือจะใส่อิหยังไปก็แล้วแต่นะคะทุกคน ผัดผักรวมเนาะ นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ ลูกค้าเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ คนนี้หล่อจังเลยอะ เห็นไหม หล่อไหมคะทุกคน หล่อมาก <laughs> ไปถ่ายเบิ่งผู้บ่าวเขาเจ้า <laughs> ตะกร้าก็มีนะคะทุกคน นี่นะคะ ตะกร้าก็มีนี่ หลากหลายเลย
นี่เจวรีสปีสแหนม
นี่นะคะทุกคน อันนี้เถ้าแก่นะคะ
เจวรีสปีสแหนม
นี่ก็เป็นของแห้งนะพี่น้อง เป็นของแห้งค่ะ อันนี้ก็เป็นชาไข่มุกนะพี่น้อง ถุงละโล ถุงละโลนะคะ โอ้ มีหลายอย่างทุกคน ผู้ใดว่าร้านแกบ่มี มีทุกอย่างเลย พริกแห้ง เจ้าจะเอาเผ็ดปานใด คุณมีหมดเลย คุณ อันนี้จะเป็นพวกเส้นนะคะ วุ้นทรงวุ้นเส้นนะคะ นี่เห็นไหม มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อันนี้ก็นี่นะคะทุกคน นี่ น้ำปลาหลอกปลาร้ามีทุกยี่ห้อนะคะ จะเอายี่ห้อไหน มักยี่ห้อไหนนะคะทุกคน นี่เห็นบ่ มีเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่โซนมาม่าเด้อค่ะเด้อ โซนมาม่า โซนมาม่าค่ะ โซนมาม่านะคะทุกคน <coughs> มีค่ะ มีหมด จะเป็น เขาเอิ้นอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน นี่ น้ำพริก มีหมดนะคะทุกคน มีทุกอย่างเลย นี่เห็นไหม นี่ มีทุกอย่างนี่ เห็นปะ อันนี้คือน้ำย่านางนะคะทุกคน นี่น้ำย่านางนะทุกคน มีทุกอย่างเลยอะ เจ้าสิเอาแบบใดพุ้น นี่เห็นไหม มีทุกอย่าง ตะกงตะเกียบมีหมดเลยนี่ หาเอานี่พี่น้องนี่เห็นปะ <coughs> ตะเกียบนี่ จะเอาแบบใด ช้อนเนาะ เห็นปะ เห็นปะ นี่นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวตี๋มายจะมาเอาไว้นี่ มันเอาไปเยอะไม่ได้นะคะทุกคน <coughs> นี่นะคะ นี่จะมีทุกอย่างเลยจ้ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ มื้ออื่นต้องเอานมกับอันนี้ไปนะคะทุกคน เพราะว่าตี๋มายจะเอาไปแช่ไก่นะคะ เพราะว่ามันมีงานเนาะ ตี๋มายจะเอาไปแช่ไก่เนี่ยทุกคน นมสด โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะคะทุกคน อันนี้ก็ครบ 8 นาที 9 นาทีแล้วทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ฮาดา สวยไหมเล็บมือค่อย